สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงบริษัทออกหุ้นเพิ่มทุน หรือว่าประกาศจ่ายปันผลออกมาเป็นหุ้นมากเกินไปจนมีผลต่อราคาหุ้นบนกระดานณปัจจุบัน นักลงทุนอย่างพวกเราควรทำยังไงดี จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทำมาเพื่อเพื่อนๆที่ประสบปัญหาตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมา ก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ข้อความมาถามผมว่าควรทำยังไงดีนะครับ กับการที่บริษัทนี้บริษัทนั้นมีการประกาศเพิ่มทุน หรือว่ามีการจ่ายปันผลออกมาเป็นหุ้นที่เยอะมากจนมีผลทำให้ราคาบนกระดานของหุ้นตัวนั้นเปลี่ยนแปลงไปเยอะตามจำนวนหุ้นที่เพิ่มขึ้นมานะครับ บางคนคือราคาก่อนที่จะมีการขึ้นเครื่องหมายเนี่ยประมาณ 30 กว่าบาทต่อหุ้น แต่พอมาวันที่เขาขึ้นเครื่องหมายนะครับ ราคาจาก 30 กว่าบาทเนี่ยลงมาเหลือแค่ 10 กว่าบาทเท่านั้นเอง ซึ่งมันก็เลยมีผลต่อพอร์ตของผู้ที่ถือหุ้นตัวนั้นนะครับ ก็แดงเถือกเลยอะไรแบบนี้ ทีเนี้ยก็จะมีหลายคนก็ข้อความมาถามผมว่าควรทำยังไงดีนะครับ ซึ่งกรณีแบบนี้ผมเท่าที่ผมจำได้นะ ผมเห็นประมาณ 2 หรือ 3 หุ้นนะครับ ที่เกิดประเด็นตรงนี้มา ก็จะมีบางหุ้นที่ประกาศจ่ายปันผลออกมาแบบเยอะมาก แล้วก็รวมไปถึงการเพิ่มทุนด้วยนะครับ แล้วก็จะมีบางหุ้นที่มีการประกาศจ่ายปันผลออกมาเป็นหุ้นแบบเยอะเลย นะครับ ในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งมันก็มีผลต่อราคาของหุ้นแบบเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ส่งข้อความมาถามผมนะครับ ก็มักจะซื้อหุ้นตัวนั้นๆ ในวันก่อนที่เขาจะมีการขึ้นเครื่องหมายประมาณวัน2วันเท่านั้นเอง ซึ่งต้องยอมรับว่าการที่เราซื้อหุ้นในราคาตอนนั้น มันค่อนข้างที่จะเสียเปรียบอยู่พอสมควรนะครับ โอเค แล้วเราควรทำยังไงดีนะครับ กับหุ้นที่มีการประกาศจ่ายปันผลเป็นหุ้นหรือว่าประกาศเพิ่มทุนแบบเยอะๆแบบนี้ ซึ่งมันมีผลต่อราคาหุ้นบนกระดานเยอะมาก นะครับ เราควรทำยังไงดี อย่างแรกเลยนะครับ ส่วนตัวผมเองนะ ก็คือให้เราดูว่าจุดที่เราจะเข้าซื้อหรือว่าจุดที่เราซื้อไว้แล้วเนี่ย เราได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบมากน้อยเพียงใด เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะเกิดความสงสัยว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราได้เปรียบหรือว่าเราเสียเปรียบมากน้อยเพียงใด ซึ่งการที่เราจะรู้ว่าเราได้เปรียบหรือว่าเราเสียเปรียบเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดูง่ายพอสมควร นะครับ การประเมินว่าเราได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบ อย่างแรกเลยเราต้องดูว่าหุ้นตัวนั้นๆที่เราสนใจอยู่หรือว่าเราถืออยู่เนี่ยเขากำลังจะมีการ action อะไรนะครับ จะมีการประกาศอะไร ประกาศเพิ่มทุน ประกาศจ่ายปันผลออกมาเป็นหุ้นหรือเปล่า ประกาศจ่ายปันผลออกมาเป็นเงินสดหรือเปล่า มากน้อยเพียงใด อะไรแบบนี้ แล้วอีกกี่วันเขาจะมีการประกาศ อีก2วัน 3วัน หรืออีกแค่วันเดียว ทีนี้ถ้าเรารู้แล้วนะครับว่าหุ้นตัวนี้จะมี action อะไรหลังจากนี้ไปเนี่ย เราก็กลับมาดูที่พอร์ตของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อหุ้นตัวนี้ไว้ เราก็ดูว่าตอนนี้เรามีต้นทุนของหุ้นตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ตกหุ้นละกี่บาท แต่ถ้าเราไม่ได้มีหุ้นตัวนี้อยู่เลย แต่เรามีความสนใจในหุ้นตัวนี้ เราก็ต้องมาดูว่าอีกกี่วันเขาจะมีการขึ้นเครื่องหมายสิทธิประโยชน์เหล่านี้นะครับ และแน่นอน ถ้าเราซื้อหุ้นตัวนี้ที่เรามีความสนใจมากๆ ในช่วงก่อนวันที่เขาจะมีการขึ้นเครื่องหมายสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ย มันจะมีในเรื่องของการแบกรับต้นทุนในเรื่องของสิทธิประโยชน์เหล่านั้นเข้ามาเพิ่มด้วย สมมุติเขาจะมีการจ่ายปันผล นะครับ 1% 2% อะไรแบบนี้ เราก็ต้องแบกรับในส่วนของปันผลประมาณ 1% 2% ซึ่งหลังจากที่มันมีการขึ้นเครื่องหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมาย XD XR อะไรต่างๆนะครับ เหล่านี้ ราคาของหุ้นมันก็จะต้องมีการปรับลดลงมาตามสิทธิประโยชน์ที่เขามีการจ่ายออกมาให้กับผู้ถือหุ้นนะครับ เพราะว่าคนที่เข้ามาซื้อในวันที่เขาขึ้นเครื่องหมายเนี่ย เขาไม่ได้รับสิทธิ์เหล่านั้นนั่นเอง ทีนี้เราก็จะรู้แล้วนะครับว่าเราได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบมากน้อยเพียงใด ทีนี้เรามาดูในส่วนของกรณีที่เราเสียเปรียบ หรือกรณีที่เรารู้แล้วว่าเราจะต้องเสียเปรียบ ถ้าเราเข้าไปถือหุ้นตัวใดตัวหนึ่งที่เขากำลังจะมีการขึ้นเครื่องหมาย แต่เราแบบประมาณว่าชอบหุ้นตัวนี้มากเลย ต้องเข้าไปให้ได้ แม้รู้ว่าตัวเองจะเสียเปรียบอยู่อะไรแบบนี้ ขั้นแรกเราต้องไปดูก่อนว่าสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับเนี่ยในวันที่เขาจะมีการขึ้นเครื่องหมาย คืออะไร ถ้าเป็นการจ่ายปันผล จ่ายปันผลเป็นอะไร เป็นเงิน เป็นหุ้น หรือเปล่า หรือถ้าเขามีการเพิ่มทุน ต้องเพิ่มเงินเท่าไหร่ แล้วจะได้มาเท่าไหร่ ได้สิทธิ์ในการซื้อหุ้นเพิ่มทุนเท่าไหร่ จากนั้นก็มาคำนวณในเรื่องของ dilution effect ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ กับหุ้นตัวนั้น ว่าในวันที่เขามีการขึ้นเครื่องหมายเนี่ย ราคามันควรจะลงไปที่เท่าไหร่ หลังจากนั้นก็ประเมินเอาครับว่า น่าสนใจหรือไม่น่าสนใจ สำหรับเราเองนะ มาถึงกรณีที่เราได้เปรียบกันบ้างนะครับ ได้เปรียบในที่นี้ก็คือ เรามองแล้วว่าเราแบกรับต้นทุนเอาไว้ค่อนข้างถูกนะครับ แน่นอนว่าต่อให้ราคามี dilution effect อะไรก็ตามนะครับ เราก็น่าจะยังมีกำไรอยู่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ มันจะเกิดกับคนที่ถือหุ้นตัวนั้นมาในระยะเวลาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ อาจจะประมาณสัก 2 เดือนหรือมากกว่า 1 ปีขึ้นไปนะครับสำหรับกรณีที่เราได้เปรียบ มันค่อนข้างที่จะมีทางเลือกมากกว่ากรณีที่เสียเปรียบ เนื่องจากกรณีที่เราได้เปรียบเนี่ย มันจะตัดในเรื่องของความกังวลของเราไปได้เยอะมากนะครับ เราจะไม่ต้องมากังวลว่าพอร์ตของเราจะติดลบมากน้อยเพียงใด จาก dilution effect ในครั้งนี้อะไรแบบนี้ นะครับ มันจะตัดไปได้เยอะ ซึ่งการที่เราจะได้เปรียบตรงนี้นะครับ อย่างแรกเลยเราจะต้องมีต้นทุนราคาของหุ้นตัวนั้นๆ ในต้นทุนที่ถูกพอสมควร ซึ่งการที่เราจะมีต้นทุนที่ถูกได้นะครับ เราจะต้องมีการถือหุ้นตัวนี้มาในระยะเวลาใดเวลาหนึ่งที่ค่อนข้างนาน ประมาณสัก 2 เดือนถึงมากกว่า 1 ปีขึ้นไปอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราอยู่ในจุดที่เราได้เปรียบ อยู่ในจุดที่เราสามารถที่จะเลือกได้แล้วว่าเราจะทำยังไงต่อดี ซึ่งผมก็จะแบ่งทางเลือกออกมาเป็น 2 ข้อนะครับสำหรับกรณีที่เราได้เปรียบนะ ข้อแรกนะครับก็คือเราจะทำการขายหุ้นตัวนี้ออกมาก่อนที่เขาจะมีการขึ้นเครื่องหมายอะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น XD XR หรือ XW อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อออกมาก่อนเป็นการเซฟกำไรของเรานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการขึ้นเครื่องหมายเนี่ย อาจจะทำให้ราคามัน dilution effect ลงไปอะไรแบบนี้ อาจจะทำให้กำไรของเราเนี่ยลดลงก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่เราถือเงินสดเอาไว้เนี่ย มันน่าจะเป็นอะไรที่อุ่นใจมากกว่านะครับ และถ้าเกิดว่าเรายังสนใจหุ้นตัวนี้อยู่ เราค่อยเข้าไปอีกทีก็ได้ ค่อยพิจารณาใหม่ก็ได้ หลังจากที่ราคาของหุ้นตัวนั้นๆ เริ่มนิ่งแล้วอะไรแบบนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันก็จะลดเรื่องความยุ่งยากในกรณีของการเพิ่มทุน ซึ่งเราจะต้องไปใช้สิทธิ์ในการเพิ่มทุน ต้องไปจองหุ้นเพิ่มทุนในวันนี้วันนี้อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราขายออกมาก่อน เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้สิทธิ์แล้ว เพราะเราไม่ได้สิทธิ์อะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าคนที่มีเวลานะครับ ต้องการที่อยากจะไปเพิ่มทุนอยู่แล้วอะไรพวกนี้ เราก็เลยจะข้ามมาดูที่ทางเลือกที่2นะครับ ทางเลือกอันนี้ก็คือถือหุ้นเอาไว้เพื่อรับสิทธิ์ เพราะคิดว่ายังไงเราก็โอเคอยู่แล้ว ต่อให้ราคามันจะ dilution effect มากน้อยขนาดไหน เราก็ยังจะมีกำไรอยู่ ยังไม่กระทบกับในส่วนของต้นทุนของเราเลย อะไรแบบนี้เราก็ ถือหุ้นตัวนั้นเอาไว้เพื่อรอรับสิทธิ์แล้วก็ไปดำเนินการใช้สิทธิ์ให้เรียบร้อยนะครับ จะเห็นได้เลยว่าการที่เรายืนอยู่ตรงจุดที่เราได้เปรียบ กับจุดที่เราเสียเปรียบเนี่ย อะไรมันมีทางเลือกมากกว่ากันนะครับ ทีนี้ถ้าเราคิดว่าเราจะซื้อหุ้นตัวนี้ถึงแม้ว่าพรุ่งนี้เขาจะขึ้นเครื่องหมาย หรือถ้าเราเลือกที่จะ ถือหุ้นตัวนี้เอาไว้เพื่อรับสิทธิ์อะไรแบบนี้นะครับ ต่อมาสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เราจะต้องมีการคำนวณต้นทุนของเรานะครับ หลังจากที่เขาขึ้นเครื่องหมายแล้ว แล้วก็หลังจากที่เราใช้สิทธิ์อะไรพวกนี้ต่างๆไปแล้ว เราจะมีต้นทุนต่อหุ้นของเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ โดยที่กรณีของการจ่ายปันผลเป็นเงินสดนะครับ เราจะไม่ได้ดูในเรื่องของต้นทุนของเราที่เราจะแบกรับเอาไว้ เพราะเรารู้แล้วว่าต้นทุนของเราที่แบกรับเอาไว้เนี่ยเท่าไหร่ แต่เราจะมาดูในส่วนของราคาที่มันโดน dilution effect เนี่ยมันควรจะลดลงไปมากน้อยเพียงใดนะครับ ซึ่งวิธีการก็ ตามนี้เลยนะครับ เป็นวิธีการหา dilution effect ของราคาหุ้นหลังจากที่เขามีการขึ้นเครื่องหมาย XD นะครับ เราก็จะรู้ว่าราคามันควรจะลงไปที่เท่าไหร่ แล้วก็เอามาหักลบกับราคาต้นทุนของเรานะครับ เราก็จะรู้แล้วว่ากำไรของเราจะลดลง หรือเราจะขาดทุนมากน้อยแค่ไหน ในกรณีที่เราได้สิทธิ์ซื้อหุ้นเพิ่มทุน หรือได้หุ้นเพิ่มทุน หรือได้ปันผลออกมาเป็นหุ้นนะครับ รวมไปถึงวอลเลนด้วย เราจะต้องมาคำนวณในส่วนของหุ้นเพิ่มทุนที่เราได้รับ หรือหุ้นปันผลที่เราได้รับ เราได้เท่าไหร่ หลังจากนั้นก็จำนวนหุ้นเพิ่มทุนที่เราคาดว่าจะได้รับ จากการที่เราได้รับสิทธิ์ในการซื้อหุ้นเพิ่มทุน หรือว่าในส่วนของสิทธิ์ในการได้รับปันผลเป็นหุ้นนะครับ มารวมกับในส่วนของจำนวนหุ้นทั้งหมดของเราที่มีอยู่นะครับจำนวนหุ้นเดิมนั่นแหละ พอรวมกันได้แล้วนะครับเราก็จำนวนหุ้นเหล่านี้มาหารกับต้นทุนที่เราถือหุ้นตัวนี้อยู่นะครับ ต้นทุนรวมนะ เราก็จะได้ราคาต้นทุนต่อหุ้นออกมาแล้วนะครับ เป็นราคาต้นทุนต่อหุ้นอันใหม่ เราก็ค่อยเอาไปเปรียบเทียบกับราคาที่เกิดขึ้นบนกระดาน ที่อาจจะเปรียบเทียบในเรื่องของราคาหลังจากที่มี dilution effect เกิดขึ้นนะครับ เราก็จะรู้แล้วว่าเราจะมีกำไรมากน้อยเพียงใด หรือเราจะขาดทุนมากน้อยเพียงใดอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราคำนวณตรงนี้ออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะรู้แล้วนะครับว่าสิ่งที่เราจะได้รับเนี่ยมันมีความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน ถ้าเราอยู่ในกรณีที่2นะครับ กรณีที่เราได้เปรียบเนี่ย เราก็รู้แล้วว่าเราควรจะถือหุ้นตัวนี้เอาไว้เพื่อรับสิทธิ์หรือจะขายออกมาก่อนกำเงินสดเอาไว้ก่อน ถ้าเราชอบจริงๆ เราค่อยกลับเข้ามาซื้อใหม่ตอนที่ราคาของหุ้นตัวนี้มันนิ่งก็ได้นะครับ อะไรแบบนี้ หรือกรณีแรกกรณีที่เราไม่ได้เปรียบเลย ในส่วนของการที่เรายังไม่ได้เข้าไปถือหุ้นตัวนี้ เราก็ตัดสินใจที่จะไม่เข้าไปก็ได้นะครับ แล้วก็เอาเงินสดไปซื้อหุ้นตัวอื่นก็ได้อะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราถือหุ้นอยู่ ซึ่งอันนี้มันอาจจะเป็นกรณีที่เราเสียเปรียบ แล้วก็ถอยหลังออกมาไม่ได้แล้ว เราจำเป็นจะต้องซื้อหุ้นเพิ่มทุน อาจจะต้องควักเงินตัวเองออกมาเพื่อเพิ่มทุน หรืออาจจะต้องถือหุ้นตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ รอให้ราคามันมีการดีดกลับขึ้นมาก่อน ค่อยมาตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ ถึงบอกแหละว่าการที่เราอยู่ในจุดที่เราได้เปรียบเนี่ยมันมีทางเลือกมากกว่า การที่เรายืนอยู่ในจุดที่เราเสียเปรียบนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับโอเคครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ และเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ